สวัสดีครับผมก๊อฟ Specialist Car Audio นะครับวันนี้นะครับเราต้อนรับ BMW G30 นะครับซีรีส์5นะครับวันนี้เรามาปรับปรุงระบบเสียงครับ Audison One Band เลยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคู่หน้านะครับคู่หน้าเราจะใช้เป็น K4E นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าและคู่หลังนะครับยังไม่พอนะครับคันนี้มีเซ็นเตอร์กลางด้วยนะครับเซ็นเตอร์กลางเราใช้ K4M นะครับปรับปรุงระบบเสียงครับ Audison 8.9 bit Pulsar นะครับให้กำลังขับถึง 1,200 วัตต์ครับและยังไม่พอนะครับเราใช้ DSP เราก็ต้องใช้ชุดปลั๊ก reamp ตรงรุ่นด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับ sub นะครับ sub ตู้ Audison ครับ ลึกสุดใจครับตู้สูตรสำเร็จอย่างดีจากอิตาลี 10 นิ้วครับ 800 วัตต์ครับโอเคครับ BMW ทุกรุ่นนะครับจะมีบูฟเฟอร์ใต้เบาะนะครับบูฟเฟอร์ใต้เบาะก็คือลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ลูกค้าท่านนี้นะครับบอกว่าอยากได้ตึบๆนะครับเลยมาใช้ในส่วนของ sub ตู้นะครับ จะวางคว่ำไว้ด้านหลังเลยนะครับตัวนี้นะครับ 800 วัตต์ครับหนักแน่นลึกสุดใจแน่นอนครับคือตำแหน่ง ลำโพงนะครับก็คือด้านนี้นะครับ นี่คือเซ็นเตอร์กลางนะครับ ตัวนี้นะครับ เซ็นเตอร์กลางของ G30 นะครับ แล้วก็ในส่วนของลำโพงนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ นะครับ เสียงกลางแล้วก็ tweeter โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังครับของชุดหลังนะครับแยกชิ้นนะครับที่ประตูหลังซ้ายขวาจะไม่มีลำโพงนะครับลำโพงจะอยู่บริเวณนี้นะครับ คือแอมเดิมของตัวรถนะครับฉะนั้นแล้วนะครับชุดปลั๊กตัวนี้นะครับมันจะเป็นชุดปลั๊กของแอมนะครับฉะนั้นเราจะใส่ DSP ของ Audison 8.9 บิตลงไปนะครับเราจะใช้เป็นชุดปลั๊ก reamp ตรงรุ่นนะครับโดยที่ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆชุดนี้เลยนะครับครับลำโพง Audison นะครับเป็นลำโพงตรงรุ่นชุดปลั๊กตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับใช้ได้กับ BMW ทุกรุ่นและก็มินิทุกรุ่นเช่นเดียวกันนะครับสินค้าที่อยู่ตรงนี้นะครับเราพร้อมติดตั้งและพร้อมจำหน่ายครับให้บริการแน่นอนครับติดต่อได้นะครับ 063-498-6168 ครับจะสุดยอดขนาดไหนครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับสักครู่เดียว